สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกอ่าแนวคิดหนึ่งนะคะ ที่มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นบทถอดความวิดีโอนำสมาธิใน YouTube ค่ะ ชื่อ Quantum Jumping Guided Meditation
อ๋อครับ วิดีโอตัวนี้
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะลองมาทำความเข้าใจเอ่อกระบวนการที่เขานำเสนอว่ามันคืออะไร เกี่ยวกับการใช้สมาธิเพื่อไปสู่สิ่งที่เขาเรียกว่าความเป็นจริงคู่ขนานนะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตเราได้
ครับ คือเท่าที่ดูจากแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากการเอ่อนำให้เราผ่อนคลายก่อนเลย ทั้งร่างกายจิตใจให้มันนิ่ง ๆ สงบสงบ
อือฮึ
แล้วจากนั้นก็จะให้เราจินตนาการครับ นึกถึงภาพหน้าต่างบานหนึ่งที่แบบมีแสงสว่างมาก ๆ เลย
หน้าต่างมีแสง
ใช่ครับ เหมือนเป็นประตูหรือเป็นช่องทางอะไรสักอย่างที่จะพาเราไปสู่เอ่อมิติอื่น หรือประสบการณ์อื่นได้ประมาณนั้นครับ
โอเค น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาลองแกะดูต่อนะคะ จุดสำคัญที่เขาพูดถึงคือ พอเห็นหน้าต่างแล้ว เขาให้เรานึกภาพว่าเราก้าวผ่านหน้าต่างนั้นเข้าไปเลย
ครับ ก้าวเข้าไปในเหมือนกับอุโมงค์แห่งแสงไอเดิมของเราที่อยู่ข้างนอก
ถูกต้องค่ะ ซึ่งในแหล่งข้อมูลเขาเรียกสิ่งนี้ว่า ยานพาหนะทางโลก หรือ earthly vehicle นะคะ
ครับ ก็คือเป็นเหมือนเครื่องมือที่จิตสำนึกเราใช้ในการรับรู้โลกนี้อยู่ณปัจจุบัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วประเด็นที่เอ่อคุณผู้เชี่ยวชาญคิดว่าน่าสนใจจากตรงนี้คืออะไรคะ
คือแนวคิดที่ว่าตัวจิตสำนึกของเราจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในร่างกายนี้ครับ ร่างกายเป็นแค่เหมือนเครื่องมือชิ้นหนึ่ง หรือยานพาหนะคันหนึ่งที่เราเลือกใช้อยู่
อ๋อ เหมือนเราใหญ่กว่าร่างกายว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ ร่างกายเป็นแค่ส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมด
โห นี่ก็น่าคิดตามจริง ๆ นะคะ แล้วในอุโมงค์แสงที่ว่านั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าไงต่อ
ครับ ในอุโมงค์นั้นนะครับ คือจุดที่เขาเรียกว่า quantum jumping ไหมครับ เขาอธิบายว่ามันมีเหมือนยานพาหนะอื่น ๆ หรือรูปแบบตัวตนอื่น ๆ ให้เราเลือกเต็มไปหมดเลย
ยานพาหนะอื่น แบบไหนคะ
อ้ออย่างเช่น เช่น อาจจะเป็นร่างที่รู้สึกมั่นใจมาก ๆ หรือร่างที่ประสบความสำเร็จ หรือสุขภาพดีมาก ๆ มีความสุข หรือแม้กระทั่งมีชุดความคิดความเชื่อที่แตกต่างไปจากเดิมเลยก็ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเอ่อตัววิดีโอเนี่ยเขาใช้คำว่าควอนตัมอาจจะในเชิงเปรียบเปรยว่าการกระโดดหรือเปลี่ยนฉับพลันไปสู่สภาวะอื่นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ น่าจะใช้ในเชิงเปรียบเปรยแบบนั้นมากกว่าจะเป็นหลักฟิสิกส์จริง ๆ คือเน้นไปที่ประสบการณ์ในจินตนาการ การเปลี่ยนสภาวะทางจิตสำนึก
แล้วเขาให้เราทำยังไงต่อกับยานพาหนะพวกนั้นคะ
เขาก็จะชวนให้เราสำรวจครับ ใช้จิตสำนึกของเราเนี่ยเข้าไปสัมผัส ลองรู้สึกถึงยานพาหนะแต่ละอันดูว่าอันไหนมันดึงดูดเราที่สุด อันไหนที่รู้สึกว่าใช่ที่สุดสำหรับเราในตอนนั้น
เหมือนลองเสื้อผ้าเลยนะคะ แบบว่าลองเข้าไปอยู่ลองไปสวมดู
พาหนะอันนั้น ผ่านตาหรือประสาทสัมผัสของร่างใหม่นั้น ว่ามันรู้สึกต่างจากเดิมยังไง
คือให้เราทดลองประสบการณ์ผ่านจิตสำนึกจริง
ถูกต้องครับ แล้วพอเราเลือกได้แล้วว่าชอบอันไหนที่สุด อันนี้คือขั้นตอนสำคัญเลย เขาเรียกว่าการรวมหรือ merging
ๆ รวมยังไงอะคะ
ก็คือให้นำจิตสำนึกที่เราเข้าไปอยู่ในยานพาหนะใหม่ที่เราเลือกแล้วเนี่ย เดินทางกลับออกมาทางเดิม ผ่านหน้าต่างบานเดิมนั่นแหละครับ กลับมาที่จุดที่ร่างกายเดิมเราอยู่
อ๋อ กลับมาที่เดิม
ใช่ครับ แล้วก็ทำการผสานหรือรวม เอาคุณสมบัติหรือสภาวะของยานพาหนะใหม่นั้นเข้ากับร่างกายเดิมของเรา
โหฟังดูเหนือจริงนิ่งๆอะคะ แล้วผลลัพธ์ของการรวมนี่คืออะไรคะ ตามที่แหล่งข้อมูลเขาอธิบายไว้ มันจะส่งผลกับชีวิตจริงเราได้ยังไง
ครับ ตามคำอธิบายในนั้นเนี่ยเขาเปรียบเหมือนว่ามันเป็นการอัปเกรดร่างกายเดิม หรือเป็นการนำเข้าคุณสมบัติใหม่ๆ ที่เราเลือกมาจากยานพาหนะอันนั้นนะครับ
อัปเกรด
ใช่ครับทำให้เราเหมือนกับว่ามีมุมมองใหม่ๆ มีชุดความเชื่อใหม่ ความคิด ความรู้สึก หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมบางอย่าง มันก็จะเปลี่ยนไปตามไปด้วย
อ๋อ คือพอภายในเราเปลี่ยนการรับรู้โลกภายนอก หรือการกระทำเราก็จะเปลี่ยนตาม
ใช่ครับ เขาอ้างว่าแบบนั้น แล้วสิ่งนี้แหละที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ในโลกจริง ๆ ของเรา ให้มันสอดคล้องกับสภาวะภายในที่เราได้อัปเกรด หรือรวมเข้ามาใหม่นั่นเองครับ
สรุปก็คือแก่นของแนวคิดจากแหล่งข้อมูลนี้ ก็คือการใช้พลังของจิตสำนึก บวกกับจินตนาการที่ถูกนำทางอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อไปเลือกแล้วก็ผสานเข้ากับเวอร์ชั่นของตัวเราหรือความเป็นจริงในแบบที่เราต้องการ ผ่านสมาธิแบบนี้นี่เอง
ถูกต้องครับ หลักๆ คือประมาณนั้นเลย เป็นการใช้จินตนาการเชิงสร้างสรรค์ เพื่อปรับเปลี่ยนสภาวะภายใน แล้วก็คาดหวังผลต่อภายนอก
ก็นับว่าเป็นแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ นะคะว่าถ้าถ้าจิตสำนึกเรามันมีพลังในการเลือกหรือปรับเปลี่ยนประสบการณ์ตัวเองได้จริงแบบที่เขาว่าเนี่ย การฝึกแบบเนี้ยมันจะส่งผลต่อการรับรู้หรือการสร้างความเป็นจริงในชีวิตประจำวันของเราได้มากน้อยแค่ไหน
นั่นน่ะสิครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจที่อาจจะต้องลองไปใคร่ครวญหรืออาจจะลองเอ่อทดลองดูด้วยตัวเองมั้งครับ ถึงจะรู้คำตอบจริง ๆ